กรรมฐาน เสาร์วันนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ ทั้งสองฝ่าย แนะนำคำสอนพระพุทธเจ้าและ แนะนำกันในการปฏิบัติ การ เจริญสมาธิหรือฟังเวลาขณะปฏิบัติ ถ้าบุคคลใดเป็นคนที่ น้อมใจได้ง่าย มันก็จะทำให้เกิดความสงบได้เร็ว ถ้าเฮาบ่มีปฏิกิริยาต่อต้าน หรือบ่ฟุ้งซ่านจนเกินไป วิธีให้อารมณ์กรรมฐานที่เฮาสิเรียกว่าให้อารมณ์กรรมฐานก็คือ เวลา นั่งภาวนา เมื่อเฮาฟังก็น้อมใจตาม ถ้าน้อมใจตามอารมณ์ของกรรมฐานก็จะไปเป็นตามนั้น โดยที่บ่มีความเคลือบแคลงสงสัย เอายกตัวอย่าง ดังเช่นเฮาได้ยินว่าพระพุทธเจ้าสมัยพระองค์ตรัสรู้ ได้แสดงธรรมแก่สาวก หลายรูปหลายนามเมื่อแสดงธรรมจบได้เป็นตรัสรู้เป็นโสดาอรหันต์ เป็นหยังคือฟังแล้วจบปั๊บคือได้บรรลุธรรม นี่คือข้อคิด ฟังแล้วเป็นหยังคือต้องได้บรรลุธรรมทันทีบ่ได้เอาปฏิบัติบ่ได้ไปนั่งบ่ต้องไปเฮ็ดหยัง เฮาต้องมาพิจารณาข้อนี้ว่าหนึ่งเพิ่นสะสมการฟังมาหลาย สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดนั่นเพิ่นฝึกมาหลายพร้อม ตัวนี้เป็นบาดฐานคือว่าสะสมสุตะ มยปัญญามาหลาย แต่จิตใจเพิ่นอ่อนน้อมพร้อมสิฟัง คำว่าอ่อนน้อมพร้อมสิฟัง โดยบ่มีอคติ โดยบ่มีความเคลือบแคลงสงสัย เงียงโสตเพิ่นจึงใช้คำว่าเงียงโสตลง ตั้งใจฟัง ที่พระองค์กล่าว เมื่อพระองค์กล่าวธรรมสำเร็จจบลงก็สามารถบรรลุธรรม อันนี้มัน ก็เป็นเหตุหนึ่งว่าคือครูบาอาจารย์หลายๆที่ เพิ่นสิมีการให้อบรมอบรมให้อารมณ์กรรมฐาน เวลานั่งเพิ่นสิพาชักชวนแนะนำ ทำจิตคอยตาม แต่ถ้าเราบ่เข้าใจเราก็สิว่าเอ้า เวลานั่งสมาธิต้องการความสงบมาเว้าเฮ็ดหยังท่านะ เมื่อเพิ่นเว้าอยู่ก็บ่ใส่ใจฟังบาดนี้จั่งซี้นะ เมื่อบ่ใส่ใจฟังมันก็เป็นความคิดที่ต่อต้านกัน ในโต มันก็เลย เข้าบ่ถึงธรรมตรงนั้น ที่จริง ให้มันถูกเราต้อง มาเจริญสมาธิจั่งซี้ เมื่อมีผู้แนะนำมีครูบาอาจารย์มา ให้อารมณ์กรรมฐานก็ให้ตั้งใจตามเพิ่น ตั้งใจตามก็หมายถึงคอยตาม เป็นอารมณ์ที่คอยตาม น้อมนำตาม เพื่อให้เกิด ความเข้าใจในการปฏิบัติเบื่องต้น แล้วก็มันก็เป็นผล ต่อ ในขณะปัจจุบันผู้ใดมีความคิดฟุ้งซ่านหรือมีอารมณ์หลายๆอย่างที่มัน อ่า ปฏิกิริยาเฮาก็สิสามารถระงับดับลงได้ เป็นสิ่งสำคัญพอสมควร ในสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ควรพินิจพิจารณา บัดนี้ก็ตั้งใจเจริญสมาธิ ขอให้ทุกคนจงปฏิบัติตาม นั่ง สำรวมตั้งกายตรงดำรงสติไว้มั่นเฉพาะหน้า ตามที่เฮาเคยเฮ็ดหรือเฮ็ดได้น่ะ แล้วก็ทำความรู้สึกสับทั่วสะพางกาย ตั้งแต่ ปลายผม ลงมาฮอด ฝ่าตีน โดยกำหนดจากหัวลงมาหาคอจากคอลงมาหาตัว มาหาเอวมาหาเข่ามาหาปลายตีน กำหนดจากปลายตีน ขึ้นไปหาหัวเข่า ขึ้นไปหาเอว ขึ้นไปตามลำตัวขึ้นไปคอ บ่าไหล่ ขึ้นไปหัว กำหนดจากปลายเส้นผมสุดท้ายของหัว ลงมาคอ ลงมาบ่าไหล่ ลงไปหาแขนศอกทั้งสองข้าง ลงไปหาข้อมือลงไปหานิ้วมือ กำหนดรู้ถึงนิ้วมือทั้งสิบนิ้ว ถ้าผู้ใดกำหนดบ่ทันก็กระดิกนิ้วมือหน่อยหนึ่ง นี่คือบ่แม่นอารมณ์ปักให้เข้าใจว่าโดยอารมณ์พิจารณา แล้วก็กำหนดฝ่าในฝ่ามือทั้งสองข้างที่ประกบกัน ชนกันหัวแม่มือ มา ข้อมือ กำหนดขึ้นมาศอก กำหนดขึ้นมาบ่าไหล่ กำหนดขึ้นมาข้อและกำหนดขึ้นไปที่ปลายจอมหัว ตั้งความรู้สึกไว้ส่วนบนจอมหัว แล้วก็ทำความรู้สึกเหมือนกับเรามองจากที่สูงลงที่ต่ำคือ มองลงมาดูนิ้วมือเจ้าของ เราก็จะเห็นว่าตัวของเรานี่ นั่งเที่ยงบ่หรือคดงอมันจะถีบตัว ขอให้นั่งในอิริยาบถที่เจ้าของสบาย มองลงไปหานิ้วมือ มองลงไปหาตนตัวมองลงไป บางหันคือกำหนดตามเหมือนกับลูบคลำขึ้นไป บานี้กำหนดด้วยการรู้กายทั้งปวงมองลง ก็จะมีความรู้สึกว่าขน พองสยองเก่าขนคิงลุกขนหัวลุกเหงือบหยาบ เฮ็ดเบาๆ แล้วก็เอาความรู้สึก ลงมาไว้ กลางตัว จับความรู้สึกไว้กลางตัวรู้ทั่ว แต่ว่าเราตั้ง ศูนย์กลางไว้ที่กลางตัว แต่ทำความรู้สึกกายทั้งปวง ให้เห็นเบิด ถ้าการฝึกอยู่ผู้เดียวก็พยายามเฮ็ด สำรวจกายอยู่เรื่อยๆแล้วเรา ทำให้จิตเราตื่นแนวนี้จิตจิตเราสิตื่น มันสิบ่เหงาบ่สอยหงอยเหงา แล้วก็ ทำใจเบาๆ จะเห็นว่าลมหายใจเข้าไปกายกระเพื่อม เมื่อรู้กายทั้งปวงเฮาสิรู้เลยกายเฮากระเพื่อม ตีงหม้องใดนี่ กำหนดรู้กายทั้งปวงแล้วก็ รู้ลมที่มันเข้าออกเห็นลมเข้า เบาๆค่อยๆประคอง ห้ามตรงนี้คือห้ามเพ่งอย่าทันเผาเพ่งเล็ง ประคองความรู้สึก เอิ้นเว้าง่ายๆว่าให้มีสติ หูเมื่อลมหายใจเข้า หายใจเข้าเบาๆหายใจออกมาเบาๆใส่คำภาวนา ประกบนำ คำภาวนาพุทโธ เอาง่ายๆ หายใจเข้าพุท นับหนึ่ง หายใจออกมา นับหนึ่ง หายใจเข้าไปรู้กายทั้งปวงหูลมหายใจนับสอง หายใจออกมานับสอง หายใจเข้าไป รู้ลมเข้าไปถึงสุดหายนับสาม หายใจออกมานับสาม รู้ลมทั้งปวง ตอนนี้ถ้ามีความคิดอย่างใดเกิดขึ้น ก็รู้ทันความคิด แต่อย่าตามความคิดไปให้รู้ทัน รู้ทันเราก็กลับมาดูกายมากๆ เบาๆ จับกายเบาๆ จับความรู้สึกไว้ที่กายเบาๆ ให้นิ่งค่อยๆประคอง อย่าไปฝืนบังคับมัน คันความคิดเกิดขึ้นจิตแวบไปเราก็หยุดดู เหมือนกับเรามองไปเบิ่งเอา ไปแล้ว ออกแล้ว เข้าแล้ว นิ่งๆ ความคิดนั้นก็สิกลับคืนมา มาดูกายใหม่ ดูกาย ดูลมหายใจเบาๆ อันนี้เป็นความสุขในปัจจุบัน ลองเฮ็ด เฮ็ด ลองเฮ็ดบ่อยๆ สิเข้าใจและสิเห็นคือผู้เว้าให้ฟังนี่ว่า เอ๊ะ มันบ่ยากเนาะ ความสงบ แค่เฮ็ดส่ำนี้มันก็สงบแล้ว เขาพยายามนับไปฮอดสิบ นับไปฮอดสิบ นับไปฮอดยี่สิบ แล้วก็นับถอยลงมา ฮอดสิบ ถอยขึ้น ถอยลง ต่อไปก็นับไปฮอดยี่สิบ อยู่ผู้เดียวมีเวลาเฮ็ดโดนๆ อันนี้เรามีเวลาแนะนำกันก็ค่อยประคอง ตอนนี้ถ้ามีความคันยอดๆแยดๆ หรือว่าปวดแข้งปวดขาขึ้นมา เราก็กำหนดรู้ซื่อๆ แม่นบ่กำหนดมันก็รู้ว่ามันปวด เราให้รู้ใจ รู้ทันใจเรา รู้ความรู้สึกเราให้ทัน แต่ความรู้สึกตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกาย ที่ไว้กาย เข้าศูนย์กลางกายบ่แม่นเพ่งลงไปกาย ให้เข้าใจว่าจับความรู้สึกเบาๆ รู้กายทั้งเบิด หูได้ยินเสียงทั้งเบิดชัดเจน แต่ว่ามันสิบ่รำคาญ บ่หงุดหงิด มันมีความสงบเย็นเบา คันคอยหายใจเข้าไป จับลมเบาๆ พุทโธ พุทโธ มันก็จะเกิดความสว่างขึ้นกลางตัว สว่างเรียกว่าโอภาส จิตเราก็สิมีความตื่นเบิกบาน จิตก็สิมีความสว่าง คันนั่งไปมันมิดสิลี ให้เข้าใจว่าถ้านั่งไปแล้วมันมิดสิลีบ่แม่น ถอยออกมาใหม่ บ่เอาจั่งซั้น ตอนนี้เราบ่เอาจั่งซั้น บ่เอาความมิดสิลี พยายามตื่นตัวให้หูได้ยินเสียงได้กายสัมผัส เสียงรอบข้างให้ได้ยินทั้งหมด หูเบิด เอาเฮาฝึกตัวนี้คือฝึกสติสัมปชัญญะให้อยู่ในกาย ให้รู้เมื่อใจ รู้เมื่อความคิด รู้เมื่อคิง คือว่ารู้เมื่อคิงร่างกายทั้งหมด รู้ว่าจิตใจเฮามันคิดเรื่องหยัง รู้เมื่อรู้ว่าเฮารู้เมื่ออยู่ ถ้าเฮารู้เมื่อแต่กายจั่งนั้นมันสิค่อยดับลง ดับลง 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 มันก็สิมิด แต่ถ้าสิเอาแค่นั้นมันก็มีความสุข คราวหนึ่งมันก็สิถอยถอนขึ้นมาถอนขึ้นมา เฮาก็จับความรู้ไว้คือเก่า ฮู้มาลมหายใจ ลมหายใจสิค่อยแผ่วลงเบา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 ลงเป็นขั้น สว่างโพลงอยู่ภายใน ร่างกายจะมีปฏิกิริยากระตุกกระติกบ้าง โยกคอบ้าง งุยบ้าง เหมือนตัวใหญ่บ้าง อันเว้านี่เป็น คันเฮ็ดจั่งซี้เป็นทันที เฮ็ดมื้อนี้เป็นมื้อนี้ เฮ็ดเดี๋ยวนี้เป็นเดี๋ยวนี้ อันนี้เป็นการแนะนำกัน จากนี้ไปก็ขอเฮาตั้งใจปฏิบัติไปเรื่อยๆ